สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามนะคะ และเป็นกำลังใจให้มัดมาตลอดในช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ ที่ชื่อว่ามัท มัทนาคนไทยในสวีเดนเนาะจริงๆอ่ะมันก็มีการแบบเปลี่ยนชื่อช่องไปหลายๆชื่อนะคะ แต่พอมาเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนคนหนึ่งเมื่อวานนะมัดไปเจอในอีเมลนะคะ เป็นการ สวัสดีทักทายมาถามไถ่ว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม ยังคิดถึงกันอยู่เหมือนเดิมนะ อยากจะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอยู่เมืองไทยหรืออยู่ที่ไหนชีวิตแฮปปี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ก็คือเคยทำคลิปต่างๆนะคะมา ตลอดไม่ว่าจะเป็นช่วงที่อยู่สวีเดนก็อาจจะแบบไปเก็บเห็ดบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็มีการพูดคุยทักทายกันผ่านคอมเมนต์นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็เป็นคนที่ติดตามกันมาแบบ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 เขาเรียกว่ามีความรักและความคิดถึงกันมาโดยตลอดนะคะ ส่วนที่หายไปในช่วงนี้ก็คือรู้ไหมว่าจริงๆอ่ะก็ไม่ได้หายไปไหนยังทำตัวให้วนเวียนอยู่กับเรื่องของโซเชียลนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้หายไปไหนยังอยู่ที่เดิม เพียงแต่ว่า มีการเปลี่ยนโฟกัสนิดนึงเปลี่ยนโฟกัสนิดนึงซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนโฟกัสที่ทำให้ ตัวเราเนี่ยได้มองเห็นตัวเองมากขึ้น ในลักษณะของ การให้อะไรกับสังคมอ่ะพอเรามาศึกษาเรื่องของการพัฒนาตัวเองอ่ะนะคะการเรียนรู้สิ่งต่างๆเพื่อพัฒนาตัวเองแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เราอยากจะทำเกี่ยวกับออนไลน์สายพัฒนาตัวเองหรือสายความรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนหน้านี้อ่าช่อง YouTube ช่องนี้ของมัดใช่ไหมคะก็เป็นช่องที่ นำเสนอเกี่ยวกับการอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็อาจจะใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะไปเก็บเห็ดอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะติดตามมัดจากจากจากสิ่งเหล่านั้นจากกิจกรรมที่ที่มัดทำก่อนหน้านี้นะคะมัดกลับมาอยู่เมืองไทยได้สักพักแล้วนะคะก็คือจะเป็นการแบบไปไปมาๆนะคะก็มีภาระหน้าที่ที่อยู่เมืองไทยที่จะต้องทำนะคะก็ไม่ได้ตอนนี้นะตอนนี้นะคะวันที่สองเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตอนนี้เนี่ยมัดอยู่เมืองไทยนะคะ อยากจะ บอกเพื่อนๆที่คิดถึงกันนะคะที่คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะว่ายังไม่ได้หายไปไหนยังอยู่ในช่องนี้เหมือนเดิมอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันมีเปลี่ยนโฟกัสนิดหน่อยนะคะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองทำเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองซึ่งอยากจะนำเสนอแบบนั้น แต่ทีนี้คิดไปอีกทีนึงก็คือว่าเอ๊ะมันควรจะแยกไหมมันควรจะแยกเป็นสัดเป็นส่วนไหมช่องนี้นะคะคือคนที่ติดตามมัดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะคือจะเป็นคนที่ติดตาม ผู้หญิงไทยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศต่างประเทศหรือคนที่ชอบดูคนเก็บเห็ดอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะติดตามกันในลักษณะนี้มากกว่า ช่วงหลังๆเพื่อนๆคงเคยเห็นเนาะว่าทำไมมัดถึงเอามีคลิปเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองแบบเกี่ยวกับการให้ความรู้เรื่องของออนไลน์เรื่องของ mindset ต่างๆเนี่ยนะคะมาให้ในช่องนี้บ้างแต่บางคนอาจจะไม่ได้สนใจก็ไม่ได้ดูแต่บางคนก็อาจจะมีบ้างที่คอมเมนต์มานะคะว่าอยากจะดู คลิปแบบเดิมมากกว่าอาจจะอยากจะดูคลิปที่ไปเก็บเห็ดคลิปที่ นำเสนอเกี่ยวกับวิถีชีวิตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่า พอเรามานั่งคิดทบทวนดูนะคะว่าเราควรจะแยกอะไรออกให้มันเป็นชัดเจนนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะกลับมาเป็น ช่องที่ นำเสนอเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะคะถ้าเกิดว่ามัดอยู่เมืองไทยก็อาจจะนำเสนอชีวิตอยู่เมืองไทยบ้างนะคะถ้าเกิดไปต่างประเทศก็จะนำเสนอ วิถีชีวิตเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะที่สวีเดนที่เคยอยู่นะคะใครที่สอบถามเข้ามาว่าเออลุงเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมลุงก็สบายดีเหมือนเดิมนะคะเพิ่งกลับไปสวีเดนเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมานี่เองนะคะก็เขาเรียกว่า มีเป็นเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะสักพักหนึ่งแต่เมื่อภาระหน้าที่ของตัวเองอ่ะมันมีแยกออกไปอย่างชัดเจนมันก็ต้องมันก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองไปนะคะ ก็ ก็คือวันนี้ก็คืออยากจะมาบอกนะคะว่าตอนนี้นะคะ มัดกลับมาดูแลนะคะช่องนี้เหมือนเดิมอยากจะทำคลิปลงคลิปให้ เพื่อนๆที่คอยติดตามนะคะได้ดูกันได้เห็นหน้ากันแบบนี้เหมือนเดิมแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะมันก็มีการมีการ อย่างที่บอกนะคะเรื่องของโฟกัสไปในทิศทางที่เขาเรียกว่า เป็นเรื่องของออนไลน์เรื่องของการ ทำเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเขาเรียกว่าสายความรู้นะคะซึ่งเราอยากจะแบ่งปันให้พี่น้องแค่นั้นเองแต่บังเอิญมันมันรู้สึกมันจะขัดแย้งกับกับสิ่งที่เคยทำมาก่อนมันก็เลยทำให้ ช่องนะคะมันมันก็เลยติดติดขัดขัดมาโดยตลอดนะคะแต่วันนี้ลงตัวแล้วนะคะว่าอยากจะกลับมาอยากจะกลับมาหาพี่หาน้องเหมือนเดิมนะคะมา ส่งรอยยิ้มให้กันเหมือนเดิมนะคะยังรักและคิดถึงเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะยังไงถ้าเกิดว่าใครเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยยังรักและคิดถึงกันอยู่ก็คอมเมนต์มาหามัดได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ วันนี้เนี่ยก็คงจะต้องบอกกล่าวกันแค่นี้ก่อนนะคะบอกกล่าวกันแค่นี้ก่อนว่า มัดกลับมาเหมือนเดิมนะคะทำคลิปให้ทุกให้เพื่อนๆเห็นเหมือนเดิมใครที่รักกันคิดถึงกันก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ก็คือขอขอบคุณมากๆสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ที่ คอมเมนต์มาถามไถ่กันโดยตลอดว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมมัดอยู่เมืองไทยหรือกลับสวีเดนไปแล้วนะคะ ถ้า ใครอยู่เมืองไทยนะคะ ก็ คอมเมนต์มาทุกทักทายกัน ถ้าเกิดอยู่ใกล้กันก็สามารถเจอกันได้นะคะ สามารถเจอกันได้อยู่ใกล้กันมัดอยู่เอ่อสระแก้วนะคะ เป็นคนสระแก้วเนาะยังไงก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆที่สวีเดนด้วยนะคะ ยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้คงลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็โชคดีกับในทุกๆวันนะคะ ยังไงก็ลาไปก่อนคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ